กรมทางหลวงมีภารกิจสำคัญในการพัฒนาโครงข่ายการเดินทางและการขนส่งสินค้าทางบกของประเทศให้ครอบคลุมทั่วทุกพื้นที่ ระบบทางหลวงแผ่นดินที่มีอยู่ไม่สามารถรองรับความต้องการที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องตามการขยายตัวของเศรษฐกิจ ทางมอเตอร์เวย์จึงเป็นทางเลือกหนึ่งในการแก้ไขปัญหานี้ มอเตอร์เวย์เป็นทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองที่มีลักษณะเด่นคือเป็นทางหลวงมาตรฐานสูง มีการควบคุมการเข้าออกของยานพาหนะ ออกแบบช่องจราจรให้รองรับรถที่ใช้ความเร็วสูง ใช้ทางแยกต่างระดับในตำแหน่งที่ต้องตัดกับทางหลวงสายสำคัญ มีรั้วกั้นตลอดแนวป้องกันคน รถ และสัตว์ข้ามถนน และไม่มีสัญญาณจราจรตลอดสาย จึงทำให้การเดินทางสะดวกรวดเร็ว ปลอดภัย ลดระยะเวลาเดินทาง ปัจจุบันกรมทางหลวงสามารถพัฒนาและเปิดให้บริการทางมอเตอร์เวย์ได้เพียงสองสายทางคือ ทางหลวงพิเศษหมายเลข เจ็ด สายกรุงเทพชลบุรีสายใหม่ ระยะทาง แปดสิบสอง กิโลเมตร ทางหลวงพิเศษหมายเลข เก้า สายวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานคร ด้านตะวันออก ระยะทาง หกสิบสี่ กิโลเมตร ด้วยเหตุที่ทางหลวงสายหลักไม่สามารถรองรับปริมาณการจราจรเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วได้ กรมทางหลวงจึงจัดทำแผนระยะเร่งด่วน ห้า ปี ปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ก่อสร้างจำนวน ห้า โครงข่าย มอเตอร์เวย์ถือได้ว่าเป็นตัวเลือกหนึ่งของการเดินทาง และขนส่งที่คนไทยกำลังนิยมมากขึ้นเรื่อยๆ กรมทางหลวงจึงได้จัดทำแผนพัฒนาทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง เชื่อมโยงสู่ภูมิภาคต่างๆ จำนวน สิบสาม โครงข่าย ใช้เวลาดำเนินการ ยี่สิบ ปี เพื่อรองรับความเจริญทางเศรษฐกิจของประเทศ และผู้ใช้รถใช้ถนน เก้าสิบเก้า สู่ หนึ่งร้อย ปี กรมทางหลวง มุ่งมั่นพัฒนาระบบทางหลวงตามมาตรฐานสากล โดยกรมทางหลวง กระทรวงคมนาคม